สำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทำการแจกของในกล่องนี้นะครับผมกติกาง่ายๆครับผมเพียงแค่เพื่อนๆนะครับพิมพ์ #NUNI นะครับแล้วก็ตามด้วย ID Line นะฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผมไปเลย สวัสดีเพื่อนๆนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนี่นะครับ Free Fire นะครับฉลอง3 ปีนะฮะนี่นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะแล้วเราก็จะมาทำการเปิดกล่องกันนะครับดูว่ากล่องนี้นะฮะ มีอะไรบ้างนะครับอยู่ในกล่องนะฮะ เปิดกันเลยครับผม นี่ครับ ผมก็ได้ทำการเปิดไปแล้วนะฮะครั้งหนึ่งก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะฮะ นี่นะครับผมอย่างแรกนะครับเป็นหมวก Free Fire นะฮะ ส่งตรงมาจาก GM เลยนะครับผม
Okay.
ก็ตรงนี้นะครับผมเป็นน่าจะเป็นเหล็กนะ นี่นะฮะทุกคนก็อาจจะเห็นนะ แล้วก็หมวกเป็นสีดำนะครับผม
Wow.
ถือว่าดุเลยทีเดียวนะสีดำดุนะ ก็จะลองใส่ดูนะครับผม เยเค ก็เท่อยู่นะครับ ของจริงอ่ะ และอย่างที่สองนะครับผมก็ได้เป็นเสื้อนะฮะ นี่ครับ ข้างหน้านี่เป็นมีดบินนะครับผมเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะฮะเป็นมีดบินนะและข้างหลังนะครับผมเป็น ตัวละครนะครับไฮยาโตะ แม็กซิม มิเชลแล้วก็เคลลี่นะครับผม นี่ สีดำครับสลับกับสีเหลืองขาวนะก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม นี่นะครับแล้วก็มี นี่ด้วยฮะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าเป็นของ Free Fire นะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยไฟอาจจะ แน่เป็นไงทำเซียนเหมือนเรียนมานะการรีวิวนะครับ แล้วดูอย่างต่อมานะฮะ ก็เป็น ตุ๊กตานะครับผม นี่ อันนี้น่าจะเป็น นาคปะหรือว่าแมวอะไรสักอย่างนะฮะหรือว่าเป็นหมาชิบะไม่รู้นะ นี่นะครับถอดแว่นได้ด้วยนะฮะปิด แล้วก็เปิดนะ ตัวนี้นี่แฟนผมชอบมากนะครับผม แล้วไปดูอีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือ นี่ครับผมจิ้งจอกสีขาวผมยังไม่ได้แกะเลยนะถ้าเอามานอนกับผมนี่ผมว่าดำปี่แน่ครับ เป็นจิ้งจอกสีขาวนะฮะ สวยอยู่นะครับ ผมว่าเราถอดหมวกดีกว่านะฮะ รู้สึกเบาหัวนะ เอ้าอ๋ออันนี้ถุงเสื้อนะครับเสื้อให้มา2ตัวนะฮะ แต่อีกตัวหนึ่งมีคนเคลมไปแล้วใส่ไปแล้วครับ และนี่นะฮะก็เป็น แมวครับผมสัตว์เลี้ยงแมวนะ สีม่วง ชุด basic เลยหรือเปล่านี่ครับ อย่างเอาอ่ะโคตรสวยอะครับ และตัวสุดท้ายนะฮะเป็นแพนด้านะครับสัตว์เลี้ยงที่ผมแบบชอบใช้มากที่สุดนะ เพราะว่ามัน น่ารักนะครับดูตะมุตะมินะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับผม เปิดแว่นได้ด้วยนะครับเจ้าแพนด้านะแต่ผมยังไม่ได้แกะนะครับ ก็มีกระเป๋าไว้ด้วยนะเหมือนจะใส่ของได้ด้วยนะครับข้างหลังนี้นะฮะมีกระเป๋านะฮะ นี่ครับ และเนื่องในโอกาสครบ3ปีของ Free Fire นะฮะก็จะขอให้ Free Fire นะครับอยู่กับเราไปนานๆนะครับแล้วก็พัฒนาเกมให้เราเล่นแบบสนุกสนานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมและสำหรับใครนะฮะที่อยากได้ของรางวัลอย่างนี้นะครับก็มีขายในที่เว็บ Shopee นะฮะผมแล้วเราไปดูหน้าเว็บกันเลยนะครับผมไปเลย ตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บ Shopee แล้วนะครับผม ก็เลื่อนลงมาดูครับว่าทางร้านมีสินค้าอะไรบ้างนะครับผมก็มีเยอะอยู่นะฮะเสื้อ ตุ๊กตานะครับแล้วก็หมวกนะฮะที่ผมได้มานะ น่าจะเป็นเซตนี้ทั้งเซตนะครับผมเป็นสินค้า limited ด้วยนะฮะและสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะผม เรามาดูกันซิว่าเราจะทำการแจกอะไรดีนะหมวกนี่ราคา98 บาทเองนะ ถูกมากครับผมพวงกุญแจนะฮะน่าจะสวยอยู่นะครับผมสำหรับพวงกุญแจนะเอางี้ฮะเราจะทำการแจกพวงกุญแจ3ท่านนะครับผมใครที่อยากได้นะครับกติกาง่ายๆครับผมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึง20ไลค์นะฮะทิ้ง ID Line ของน้องๆไว้นะครับผมถ้าใครได้นะฮะเราก็จะทำการทักไลน์ไปหาน้องๆนะฮะเพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวให้ทุกคนทราบนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลากันไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย